สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูพึ่งอีกเช่นเคยนะคะ ปกติเราเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ครูพึ่ง จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้ชื่อการทดลองมีอยู่ว่า พริกไทยหนีน้ำนั่นเอง ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยอะไรคะเด็กๆ จาน อุปกรณ์อันต่อไปค่ะ อะไรคะเด็กๆ สบู่นะคะ อันต่อไปค่ะ พริกไทยค่ะ อันสุดท้ายค่ะอะไรคะ น้ำเปล่านะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูวิธีการทดลองกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร อันดับแรกเลยนะคะ เราเทน้ำเปล่าลงไปในจานก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็โรยพริกไทยลงไปนะคะ เด็กๆสังเกตด้วยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะครูพึ่งนะคะจะเอานิ้วมือนิ้วชี้นะคะ จุ่มลงไปในน้ำที่มีพริกไทยนะคะ และเด็กๆสังเกตนะคะว่านิ้วของครูพึ่งจะเป็นอย่างไร หลังจากที่เรา เอานิ้วขึ้นมาจากน้ำนะคะ มือครูพึ่งก็จะเป็นยังไงคะลูก จะเลอะเทอะสกปรกใช่ไหมคะ ก็คือมีพริกไทยติดนิ้วมาด้วยใช่ไหมพริกไทยเรา สมมุติว่าให้เป็นเชื้อโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยมือเรานะคะในแต่ละวันเด็กๆอาจจะหยิบจับต้องอะไรก็แล้วแต่ ล้วนมีเชื้อโรคทั้งนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดด้วยการ ล้างมือ ไม่ใช่ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะบางครั้งไม่พอลูกต้องใช้อะไรด้วยคะ สบู่นั่นเองค่ะเราเอาสบู่มาถูด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเด็กๆดูการทดลองอีกครั้งนะคะว่าหลังจากที่เราถูสบู่แล้วเอานิ้วจุ่มลงไป ในน้ำ เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าปฏิกิริยาของพริกไทยกับนิ้วมือของครูพึ่งจะเป็นอย่างไรเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมกันแล้วเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ครูพึ่งจะเอานิ้วลงไปในน้ำแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะพริกไทยเป็นยังไงคะพริกไทยจะแตกตัวออกไปด้านข้างใช่ไหมคะแล้วนิ้วของครูพึ่งเอาขึ้นมาแล้วเด็กๆสังเกตนะคะสกปรกหรือว่าสะอาดคะ สะอาดนะคะก็คือว่าไม่มีพริกไทยติดมาเลยนั่นคือเพราะว่าสบู่ของเรามีพลังมากมายเลยที่ทำให้เชื้อโรค หนีหายไปจากเราได้เพราะฉะนั้น เวลาที่เราล้างมือบางครั้งล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่พอนะคะเราต้องถูสบู่ด้วยนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อให้เชื้อโรค ออกไปจากตัวเราใช่ไหมคะ เหมือนที่เราทำการทดลองครั้งแรก นิ้วครูผึ้งยังไม่ได้ถูสบู่เลยแล้วเราจุ่มลงไปพริกไทยติดมือครูผึ้งมาเต็มเลยใช่ไหมนั่นคือเชื้อโรคนั่นเองเพราะว่าเราสมมุติให้พริกไทยเป็นเชื้อโรคแต่หลังจากที่เราล้างมือด้วยสบู่แล้วแล้วเอาจุ่มลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งพริกไทยเป็นยังไงคะแตกตัวหนีหายจากนิ้วของครูผึ้งเลยใช่ไหมคะแล้วนิ้วของครูผึ้งก็เป็นยังไงลูกไม่มีพริกไทยติดมาเลยใช่ไหมคะอันนี้คือ การล้างมือกับการทดลองวันนี้ก็คือมีความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นครูผึ้งฝากเด็กๆเกี่ยวกับการล้างมือด้วยนะคะให้ล้างบ่อยๆนะคะแล้วก็ล้างด้วยน้ำสบู่น้ำเปล่านะคะเวลาล้างมือเด็กๆรู้แล้วเนาะว่ามีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ7ขั้นตอนใช่ไหมคะแล้วก็ ระยะเวลาในการล้างมือให้เด็กๆใช้เวลาอย่างน้อย 20 วินาทีเพื่อความสะอาดของตัวเราเข้าใจไหมคะเชื้อโรคจะได้ไม่มาอยู่กับตัวเรานะคะจะได้หนีออกไปไกลๆเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ ครูผึ้งฝากการทดลองอันนี้ไว้ด้วยนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะครูผึ้งขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ